เคยไหม อยู่ดีๆ ก็ได้กลิ่นควันธูปทั้งๆที่ไม่มีใครจุด คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊คคือมันเป็นอาการของโรคได้กลิ่นทิพย์ค่ะ โรคได้กลิ่นทิพย์หรือ phantosmia มันคือภาวะที่จู่ๆเราได้กลิ่นบางอย่าง ทั้งที่ในห้อง ในบ้าน หรือในที่ที่เราอยู่จริง ๆ ไม่มีต้นตอของกลิ่นนั้นเลย กลิ่นที่ว่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เช่น กลิ่นควัน กลิ่นไหม้ กลิ่นโลหะ หรือกลิ่นเหม็นแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ได้กลิ่นเหมือนเรา บางก็จะเป็นเป็นหายๆ แต่บางคนหนักหน่อย คือจะได้กลิ่นพวกนี้ตลอดเวลาจนกินข้าวไม่ลง หลับไม่สนิท หรือบางคนเครียดหนักถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลยก็มี สาเหตุของโรคนี้ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ไซนัสอักเสบ โพรงจมูกอักเสบ หรือผลข้างเคียงจากโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เกิดอาการนี้ได้เหมือนกัน แต่ที่น่ากังวลก็คือ บางทีอาการนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคเกี่ยวกับสมอง อย่างเช่น เนื้องอกในสมอง โรคลมชัก หรือโรคพาร์กินสัน ซึ่งก็มีเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ เป็นเรื่องของโจดี้บาว เธอเริ่มได้กลิ่นไหม้ติดต่อกันนานหลายเดือน พอไปหาหมอและตรวจอย่างละเอียด ถึงได้เจอว่าเธอเป็นเนื้องอกในสมอง และหลังผ่าตัดอาการได้กลิ่นทิพย์ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ดีๆ เราได้กลิ่นที่ไม่มีอยู่จริง อย่าชะล่าใจนะคะ มันอาจเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายเราก็ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยได้กลิ่นประหลาดแบบนี้บ้างไหม